เส้นทางจักรยานอำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีเป็นจังหวัดที่มีบรรยากาศที่ร่มรื่นสวยงาม และมีเส้นทางคมนาคมที่สะดวก สบาย ปลอดภัย ทั้งสองฝั่งน้ำเจ้าพระยา จึงทำให้จังหวัดนี้มีการจัดตั้งกลุ่มจักรยานขึ้นมามากมายหลากหลายกลุ่ม เพื่อปั่นออกกำลังกาย และพบปะพูดคุย แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน สมาชิกในแต่ละกลุ่มมีทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้ใหญ่ ซึ่งมารวมตัวกันด้วยความชื่นชอบ และรักในการปั่นจักรยาน โดยเส้นทางจักรยานของกลุ่มนักปั่นจักรยานกลุ่มนี้นั้น จะเริ่มเวลา 8 โมงเช้า บริเวณคลองหนึ่ง ถนนรังสิตนครนายก ผ่านฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ตลาดรังสิต และหมู่บ้านรัตนโกสินทร์ 200 ปี จากนั้นจะปั่นเลียบคลองเปรมประชากร ลัดเลาะยาวไปจนถึงอำเภอสามโคก ผ่านวัดต่างๆ มากมาย เช่น วัดไผ่ล้อม วัดสวนมะม่วง ซึ่งตลอดสองข้างทางก็จะพบกับทุ่งข้าว บรรยากาศที่สดชื่นในยามเช้า และทุ่งดอกทานตะวันที่เป็นจุดพักผ่อนที่น่าสนใจอีกด้วย